สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นที่ดินแบ่งล็อกค่ะทุกท่านบ้านพร้อมที่นะคะในราคา 950,000 บาทค่ะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่นะคะ แปลงนี้มีบ้านหลังเล็กๆให้ 1 หลังค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายใน 80 ตารางเมตรนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ อยู่บนพื้นที่ 1 ไร่ ทำเลติดถนนลาดยางนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเป็นถนน4เลน 3208 ราชบุรีสวนผึ้งทางเข้าตรงข้ามสำนักสงฆ์บ้านคอเขาศิลาธรรม ประมาณ 800 เมตรนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ เจ้าของประดับตกแต่งไว้สวยงามเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆที่เราสามารถทำประโยชน์ใช้สอยไม่ว่าจะต่อเติมเป็นโรงรถ หรือว่าปลูกสวน ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ สามารถทำได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวค่ะ เพราะพื้นที่ขนาด 1 ไร่นะคะ แปลงนี้ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ 950,000 บาท แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ ในวันนี้ JK โนใส่รายละเอียดต่างๆ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของที่ดิน ไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ